สวัสดีค่ะ จะถามไพ่ดูนะคะว่าเร็วๆนี้ จะมีใคร แอบชอบเราไหม มาชอบเราไหม ห้าไม้ <laughs> มีมาห้าคนนะคะ มาแย่งกันค่ะ <laughs> ด้วยความสวยของคุณหรือว่าความมีเสน่ห์ของคุณหรือเปล่าคะ เขาจะมาแย่งกัน มาทะเลาะต่อ <laughs> ตบตีกันเพื่อที่จะแย่งคุณนะคะ <laughs> แสดงว่าเสน่ห์แรงมาก เพราะคุณเป็น The Empress นะคะ มีผู้คนเข้ามาเยอะมาก มีการต่อสู้แข่งขัน เพื่อที่จะได้ The Empress คนนี้นะคะ <laughs> คุณอาจจะเป็น The Empress คนนี้นะ ผู้ที่เพียบพร้อมนะ แล้วก็มีความสวยทั้งภายนอกภายใน มีกิริยามารยาทงดงาม เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง เป็นคนที่มีน้ำมีนวล อ่า แล้วก็เป็นคนที่ อ่า ใครเห็นก็ต่างแบบ ดู ใครเห็นเขาก็ เออ คุณดูมีความเพียบพร้อมเนาะ อุดมสมบูรณ์ ไม่เดือดร้อนอะไร แล้วก็เป็นคนที่มีกินมีใช้ ไม่ขาดแคลนอะไร เออ เป็นคนที่แต่งตัวดี สะอาดสะอ้าน เออ แล้วก็ <laughs> เป็นคนที่บางคนอาจจะโสดมานานมาก แต่ energy ว่าส่วนมากจะเป็นแบบ อาจจะเป็นคนที่เป็น เป็น เป็นม่าย หรือไม่ก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เคยมีแฟนแล้ว แต่เป็น เอ่อ อาจแม่เลี้ยงเดี่ยว เป็นม่าย หรือไม่ก็ถ้าเป็นโสดก็คือเป็นโสดมานานมากแล้ว เพราะความที่เป็น เป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองมาก เป็นคนเลือกมากด้วย อ่า ไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะสรรหาที่จะไปวุ่นวายกับใคร ไม่มีความรักคุณก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะ เออ คุณก็อยู่ของคุณอย่างเงี้ย เพราะคุณคิดว่าถ้าใครเข้ามาแล้วไม่มาทำให้คุณมีความสุขขึ้น คุณก็ไม่เอานะ เออ ยังไงต่อคะ <laughs> ขำอะ ขำตรงที่ถามว่าจะมีคนเข้ามาชอบไหม ก็คือมีมาเยอะจนต้องทะเลาะตบตีกันนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็อาจจะไปชอบผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาแบบดูเป็นแม่สี เป็นแม่ศรีเรือน เป็นผู้หญิงที่ทรงคุณค่า เป็นคนที่ อ่า เป็นคนที่เหมาะที่จะเป็น เป็นแม่ของลูกอะไรอย่างเงี้ย เออ ผู้ที่เข้ามา ผู้ชายที่เข้ามา ส่วนมากก็จะเป็นธาตุไฟนะ แล้วก็คุณผู้หญิงหรือคุณใครที่เป็น energy ที่มีคนมาแย่งจีบเนี่ย อาจจะเป็นคนธาตุดิน ธาตุน้ำ มีการตัดสินใจ มีการเริ่มต้นใหม่ มีความสำเร็จอยู่ในนั้นนะ คุณอาจจะได้ตัดสินใจเลือกใคร หรือไม่มีการได้เริ่มต้นใหม่กับอะไรบางอย่าง มีโชคมีลาภได้เงินได้ทองนะคะ อาจจะเป็นลาภลอย โชคฟุกๆ หรือไม่ก็การเริ่มต้นใหม่อะไรของคุณมันจะนำไปสู่ผลสำเร็จที่มีความมั่งคั่ง มีความมั่นคงนะ บางคนอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่คบหากับใคร มีการได้อาจจะได้แต่งงาน มีซุ้มแต่งงานอยู่ตรงนี้นะ บางคนก็ส่วนมากจะเป็น energy ว่ามีโชคมีลาภการเงินนะ ถ้าเป็นเรื่องการงานก็คือได้โชคลาภเรื่องเงิน ถ้าเป็นเรื่องเอ่อโชคดีมากๆก็คือมีโชคฟุกๆนะคะ อยู่ๆก็มีคนนำเงินมาให้ อยู่ๆก็เอ่อถูกรางวัลอะไรทำนองนี้นะเออคิงถือดาบห้าถ้วยสิบเหรียญคุณถ้าจะเจองานหนักนะ เพราะว่าจะมีหนุ่มธาตุลม เขาจะพุ่งเป้ามาหาคุณเลยนะคะ เขาพุ่งมาเลยนะ มาที่จะมาเอาชนะใจคุณนะ มาให้ความมั่นคงกับคุณ เออ แล้วผู้ที่ทะเลาะกันอยู่นี่ล่ะ จะทำยังไงคะ คุณทำให้ใครบางคนเศร้านะ ทำให้ใครบางคนที่เขา ที่คุณไม่ได้เลือกอ่ะ เออ ทำให้เขาเศร้า ทำให้เขารู้สึกผิดหวังนะ เอออ๋อ สวยเลือกได้เนาะ นี่ก็ห้าคน หกคน เจ็ด แปด เก้าคน เออ เก้าคน เข้าไปแล้วนะคะ เออ คุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้ ส่วนมากคุณ คุณอาจจะไม่ค่อยรู้ก็ได้นะ เพราะดูแล้วคุณไม่ค่อยสนใจใครเท่าไหร่ ว่าภายนอกที่ ภายนอกสายตาของคุณนั้นน่ะ เขาวุ่นวายกันขนาดไหน ดูสิ ผู้คนเข้ามาเนี่ย แข่งแย่งชิงดีชิงเด่น แข่งแย่งเพื่อที่ชนะจิตใจคุณ อยากให้คุณมองเขา อยากให้ ให้คุณเห็นเขาอยู่ในสายตาบ้างก็ยังดี แล้วก็ แล้วยังจะมีอัศวินคุณเนี่ย จะมาทำคะแนนเอาชนะใจคุณนะ เขาอยากมาเอาชนะใจคุณ อยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากมาให้ค่าให้ความมั่นคงกับคุณ โอ้ อะไรจะโชคดีขนาดนี้คะเนี่ย The Hermit <laughs> แต่คุณกับ คุณกับนิ่งสงบมาก คุณนิ่งสงบ คุณ คุณไม่ คุณไม่ได้รู้สึกเลยว่าภาย ภายนอกผู้คนที่เขาวุ่นวาย ที่เขามีเรื่องมีปัญหากันอยู่เนี่ย เขาวุ่นวายขนาดไหน แต่คุณสงบมาก คุณไม่อะไรกับใคร คุณอยู่ในที่ของตัวเอง คุณ คุณเหมือนคุณไม่ค่อยได้สนใจใครเท่าไหร่ หรือว่าคุณเป็นคนที่ปฏิบัติธรรม เนี่ยก็อัศวินถือถ้วยนะคะ อัศวินถือถ้วยก็จะมามอบถ้วยให้คุณนะ มามอบความรักให้คุณ อ่า energy ของคุณผู้ชายก็จะมีธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุดินนะคะ อ่า ที่เข้ามา ธาตุลมก็กุม เมถุนตุล ธาตุ เอ่อ ธาตุดินก็ มังกรพฤษภ มังกร พฤษภกัน อ่า เขาจะมา มาทำคะแนนมาเอาชนะ ใจคุณนะ ไม่รู้ว่าแล้วใจคุณล่ะคะ ใจคุณนิ่งมาก คุณสงบมาก คุณไม่แทบจะไม่ ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ไม่ ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย หรือว่าคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผู้คนเหล่านี้เขากำลัง แอบแข่งขันทำคะแนน แอบที่จะมา เอาชนะใจคุณ หมายปองคุณอยู่ คนพวกนี้เขาอาจจะ จะรู้นะ ว่า ว่าคุณน่ะมีคนหมายปองเยอะ เขาถึงพยายามทำคะแนน พยายามที่จะรีบทำคะแนน เออ เพื่อที่จะ มาเอาชนะ ใจคุณมาให้คุณเห็นเขาอยู่ในสายตา ส่วนผู้ที่ไม่ ไม่อยากแข่งขันเนี่ย เขาก็ถอดใจนะ บางคน มีการถอดใจไปแล้ว เพราะว่า เอ่อ รู้สึกว่าคุณไม่สนใจ คุณคงมีคนมาจีบเยอะ คุณคงไม่สนใจ ให้เขาเศร้านะ แล้วก็มีคนที่แบบ อยากมายื่นความรัก อยากมายื่นความรู้สึกดีๆให้คุณ แต่ก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่ เอ่อ และแต่เด่นๆน่ะ มันจะมีอยู่คนหนึ่งเนี่ย ธาตุลมเนี่ย ที่ เขาจะเปิดเผยตัวเอง แล้วก็ เผลอๆเขาจะมาหาคุณในเร็ว ในเร็ววันเนี่ย เพราะว่าม้าที่วิ่งของเขาเนี่ย เขามาอย่างเร็ว มาแรงและเร็วมาก เพื่อที่จะมา เพื่อที่จะมา มาบอกรักคุณ มาสารภาพรักคุณ หรือว่ามาแสดงตัว บางอย่าง เพื่อที่ จะ กันไว้ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นผู้ที่แบบ รู้ว่าถ้าขืนปล่อยคุณไว้อย่างเงี้ย คุณอาจจะตกลงไป ไปตกลงกับใคร หรือว่ามีใครมาแย่งเขาไป แย่งคุณไปจากเขาแน่ๆ อะไรประมาณเนี้ย อืม โอ้ มะรุมมะตุ้มมากเลยนะคะ วุ่นวายมากเลยนะคะ <chuckles> Wheel of Fortune ค่ะ คนผู้นี้เขาอาจจะเป็นคนเก่าของคุณก็ได้นะคะ เขาจะมา เอ่อ อาจเป็นคนเก่าของคุณเพื่อที่จะกลับมา ให้ ความยุติธรรมกับคุณ กลับมาเพื่อที่จะมาแสดงตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณนะ เออ แล้วก็อีกอย่างมันเป็นช่วงถึงเวลาที่คุณจะ ต้อง คุณกับเขาจะต้องได้พบกันหรือว่าได้ลงเอยกัน นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ออกมาบอก จักรวาลได้ออกมาบอกนะ กงล้อแห่งโชคชะตาได้ออกมาว่ามันถึงเวลาแล้วนะ ที่คุณจะต้องแบบลงเอยได้แล้ว เพราะว่ามันวุ่นวายมากเลยนะ คนที่เขาหมายปองคุณเนี่ย เออ วุ่นวาย มีคนคอยหมายปอง คอยซุ่ม คอยไอเนี่ย คนผิดหวังก็มี ผิดหวังจาก คุณอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีคนอกหัก เพราะรักแอบรักคุณ อะไรอย่างเงี้ย เออ เออ เราจะสรุปยังไงคะ The Magician นะ Magician The Magician ขยาย Magician มาทำไมคะ ขยาย The Magician หน่อยค่ะ โอ้โห ความมั่นคงนะคะ ไพ่ครอบครัวออกมา จบแล้วค่ะ คุณได้ คุณต้องได้ลงเอยกับใครคนใดคนหนึ่งแน่ ใครคนนั้นก็อาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณนั่นเอง คนที่เขาเคยหมายปองคุณไว้เนี่ย คนเนี้ย ที่บอกว่าความรักเก่าเพราะยังไง เพราะว่า Wheel of Fortune มันเป็นการหมุนย้อนเวลากลับมา มันเป็นกงล้อที่แบบหมุนกลับมาให้คุณได้แก้ไข ให้คุณได้ เออ ได้พบเจอ ได้ ได้พบจุด complete อีกครั้งหนึ่งอ่ะ คือการกลับมาครั้งเนี้ยมันเป็นไพ่กลับมาที่มีความมั่นคง ไพ่ครอบครัวความมั่นคงออกมา ก็ คุณอาจจะได้ตกลงปรงใจกับเขาคนนี้นะ หนุ่มธาตุลมคนเนี้ย อาจจะได้ตกลงปรงใจกับหนุ่มธาตุ หนุ่มธาตุลม เอ่อ คนรักเก่าของคุณเนี่ย คนที่คุณเคยรู้จัก คนที่คุณเคยหมายปอง หรือว่าคนที่เขาเคยหมายปองคุณไว้ เขาจะรีบมาแสดงตัว แล้วก็มาให้ความยุติธรรมกับคุณ มาสร้างครอบครัวกับคุณนะ เขาอะเป็น The Magician นะคะ ผู้นี้ผู้ที่แบบมีองค์ความรู้มาก อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ เนี่ย เขาอาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะ คนเนี้ย เป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้มีองค์ความรู้ เป็นผู้ที่ ศึกษาธรรมะก็ได้ เป็นผู้ที่รอบรู้อย่างรู้ฟ้าดิน อย่างรู้จิตใจคน มีความรู้เยอะแยะมากมาย มีแต่ไพ่เมเจอร์ทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นไพ่แห่งความโชคดีทั้งนั้นเลยอะ หรือไม่ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ท่านออกมา คุณจะว่ายังไงเอ่ย คุณพร้อมหรือยังคะ ถึงคุณไม่พร้อมนะ Wheel of Fortune เขาก็จะให้คุณพร้อมนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องลงเอยแล้วนะคะ ลงเอย มีครอบครัวที่มั่นคงนะ คุณต้องเริ่มต้น เริ่มตัดสินใจแล้วนะคะ ไพ่ตัดสินใจ ไพ่เริ่มต้น ตัดสินใจออกมา ไพ่ความมั่นคงออกมา อืม แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ออกมา เป็นพยานนะคะ ให้คุณได้ตัดสินใจว่ามันเป็นแนวไปแนวทางที่ดี เขาคนนี้แหละคือคนที่ใช่ของคุณ คนธาตุลมคนนี้ มีธาตุลมกับธาตุดินนะคะ ที่บอกว่าธาตุดินเพราะมีไพ่ใบนี้นะ ใครบางคนอาจจะเป็นธาตุดิน ใครบางคนอาจจะเป็นธาตุลมนะ เออ แล้วก็ขอให้คุณได้รับพิจารณา แล้วก็หรือไม่ถ้าเขายังไม่มายังไม่เจอนะ ก็เตรียมตัวเตรียมตัวไว้เลยนะคะ พร้อมทำสวย พร้อมไว้เลยความมั่นคงเรื่องครอบครัว กงล้อแห่ง แห่ง destiny มาแล้วนะคะ กงล้อแห่งจักรวาลได้หมุนกลับมา Wheel of Fortune หมุนกลับมาให้คุณได้ เอ่อมีความสำเร็จในเรื่องความรักเรื่องครอบครัวนะคะ ยินดีด้วยนะ ใครอยากรับก็ขอให้กดน้อมรับเน้นน้อมรับไว้นะคะ แล้วก็กดไลค์กดติดตามเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ โชคดีมากๆเลยนะคะ ขอให้สำเร็จสมหวังในความรักนะคะ สวัสดีค่ะ